สบายดีพี่น้องกับสบายดียามเที่ยงพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพง ทุกทุกทั่วโลกมันในยินดีหับสมสองของน้องพาโศกพี่น้อง พตะเขาครัวพี่น้องเอ้ย
มานี่พี่น้อง
ทำเมนูลาบซีน ได้สิได้เพียใส่นะ
ท่านบ่เพียข่อย
โอ้ย บอกไปเรื่อย <laughs> เพียบ่มี
บางเทื่อ
เพียบ่มีซ้ำ
ไปกินน้ำมาเด้อเพียคน
คือบ่ลงมาสั่น
นุ้ยไปสิหาน ลาบซีนพี่น้องอันนี้ลาบ ลาบ ขมมันลาบขมขมหักแต่ว่าลาบเนื้องัวสุกมัน ตอนนั้นลาบดิบพอตาเสดสวน อัน
คนงาน
คนงาน <laughs> คนงานจักคนงานเห็นยังเลิกคนงานเลย สู่หมูน้องมิดไม่น้อยสู่เพิ่นมาถอนขางหมักแตงซอย โอ้ เขาขัวดำเฮา พอตาว่าเขาขัวดำมันจังบ่เปลืองว่าซั่น
ก็บ่มีคนขออีก
<laughs> มีคนก็
มันดำ
บ่แม่นยังดอกเมียก็ดำเลยแถมยังหมักกับขัวดำอยู่
เกิดมาชาตินี้คือสิวาสนาคือสิพ่อแต่ของดำ คือสิบ่พ่อของดีน้ำหมู่ดอก
<laughs> มันตาว่า วาสนาคือสิเพาะแต่ของดำว่าซั่นเมียก็ได้ดำเลยแถมยังหมักกับขัวดำอยู่ มากินนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน โอ้ อันไหนมันก็พงอ่างหยางอยู่ในนั้นวะ
น้อยเพียบ่หลายเว้ย
อืมเพียบ่หลาย
อันบ่เอาบี้น้ำข่อยใส่
ป้าตัว
บี้สำเร็จปรุงเสร็จมาแต่ในท้อง
บี บีสำเร็จกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
นี่มันปรุงได้ใส่
เอาน้ำต้มใส่จังหน่อยเนาะ ขัว แซ่บๆพี่น้อง มากินนำกันเด้อ สุขุสุคน
เบิ่งตัวดาดก่อน โอ้ยยังบ่โพด
ยังบ่โหดอยู่ เมนูแซ่บอีกแล้วพี่น้อง สู่สู้น้องเมย์กินเพิ่นมาทานทอนข้างหมักแตงซอยจักแล้วหรือบ่แล้วเลยยังบ่ได้ถาม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดบ่โอ้เก่ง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 
บ่มีน้ำปลามีแต่น้ำปลาร้า
โอ้ยอย่าใส่แล้วมันจะเค็ม
นี่ สุดยอดเลยบาทนี่
ป้าดโทบาน
มันจังนานเบิด
เห็ดให้ลูกเคยกินกับเห็ดเค็มกระดอเห็ดใส่ใจค่ะ
ซุยๆเอาเลยแล้วก็
เออน้องนิดโอ้ยโลด
ย่า
จังไหนลูกเขยจะป๊าดปลาเฒ่าก็มักนัวปะนี่เนาะพ่อ นัวแก่
ใส่ใจโลด หากเกลือบ่ทันเปื่อยได้นี่
โอ้ยังเกลือกับบ่ทันเปื่อยป๊าดโธ่
พี่สิบอกกล้ามากินข้าวอีกเลย
ซ้ำสิเค็ม
เกลือบ่ทันเปื่อย
ขนาดเกลือบ่ทันเปื่อยได้นี่
โอ้
นี่นะ
ยันเลี้ยหอดสอ
ป๊าดโธ่ลูกเขยสิเลียศอกบาดนี้ <laughs> พ่อเฒ่าเฮ็ดกินแซ่บ
สำเร็จ ขาแต่น้ำ น้ำมันใส่แก้ว
เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย น้องนิดกับปู่บ่าวยังบ่ได้คุยกันจักบาทดอก อืมสรุปแล้วผู้เฮ็ดกินนี่สิอิ่มก่อน อืมมาตาสิซิมข้าวโจร มาตาได้มาแต่อันงานแจกดอกพี่น้องไปซอยเวียกเขาเจ้าแล้วเขาเจ้า แบ่งให้
นี่
ถ้าเบิ่งถ้าส้มตอนกินอีกพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มตอนกิน กูจิ้นน้องนิดสิหล่อบ่พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องกินแล้วกินแล้วมาเด้อมาเด้อ สดกระปุ่นน้ำกันแซ่บๆเด้อกินข้าวเที่ยงลาบขมๆ
สวัสดีปะลุง
มามามาลูกมามา
เป็นไงกินข้าวเด้อ
มามากับกับกับอ่าโอ้ยโชคน้อยก็จะขี่รถไฟฟ้าปะโอ้ย กินข้าว โอ้ย
บ่กินบ่
เอาเงินนะมีไงกินบ่ บ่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  ก็ชื่อแบบกระคงลงไปปั้นหมูนี่คงไง เออคงของกระปั้น คงพอกับปั้น
มีไปโรงเรียน
กระสับเถื่อเดียวก็เบิดแล้ว คงพอกับปั้น
พ่อ
พ่อละเอาตาอิ่มมามาลูกมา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  โต๊ะ มากิน เออป้อน
อิ่มแล้ว
มามาจับจับ
กินหมด ยังไงกินเลย
โอ้
ก็จะได้กันรู้สึก
อ่ะมาสดแม่ขอบคุณนะครับ ไปกินไปกิน
ลืมเลย สองร้อย
ดูว่า
กินมากออกไปกินอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
พากันอิ่ม เอามามาโชคมาโอ้แป้นเออเติดพี่น้องโอ้ยโห หลังจากที่กินข้าวแล้วลงมาส่องเบิ่ง พวกอันน้องมิดกับหมู่เพิ่น บ่แฮมบ่ปง มาถอนให้ เรียบร้อยในพ่อห้องป้อมไม่ต้าหวานพี่น้อง หวานมือนั่นน่ะออกไปแล้วงามงามเด้ผักบัวมาเน็บน่ะ ออกแล้ว ฮะหอมป้อมก็กำลังออกงาม <coughs> สามสิกิน อันนี้ผักบัวเขาเน็บใหม่ ผักเทียม เนี่ย แรงเอาอันเสียผุนมาปกเพิ่น เทียม ข้างนี้ก็เป็ดเออเติดเลย เรียบร้อย ซื้อผลมาลือให้โอ้ เอาเม็ดหาหมูเพิ่นมาฮือให้ ฮือแล้วละกัน เสียนให้พ่อตามาแป้ง สะสะสะลงอันแป้งให้มันเพียง จังหน่อยเขาก็ตากมันแล้วพี่น้อง เขาก็สิมาตากมันอยู่นี่แหละ โอ้แบะไผนอกบัดนี้เนาะ แบะไผมาหาสวนข่อยอีกแล้ว ระวังเด้อระวังเด้อพวกได้เลี้ยงแบะหาเบิ่งให้ได้เด้อ ผูกให้ในเด้อผูกให้ในเด้อ แบะมาหาสวนข่อยได้เด้อ โอ้ ผู้ได้เลี้ยงแบ่น่ะเลี้ยงปล่อยบ่เดียวนี่นะ คันหูซึกว่าเลี้ยงแบ่น่ะมันพิษแล้วก็เลี้ยงน้ำผูกแน่เด้อ มากินเครื่องปลูกข่อยเบิดแล้วนี่มาแต่เวียกมาซองเบิ่งกับแม่นมาฮอดสวนละแบ่นี่นะ ตายแหละ โพดโพ รู้สึกว่าเลี้ยงแบ่น่ะเลี้ยงน่ะเซิ้นผูกแน่เด้อ อย่าปล่อยหลาย ศูนย์น่ะได้นี่ มากินเครื่องปลูกข่อยเบิดละใต้โลดบักพริกข่อยกำลังงามนะ นี่พี่น้อง คือมากองไว้ ไปใส่อีกปลูกรอบหนา <coughs> แม่ตาว่าสิอัน อันทายให้อันเบิ่งอัน หมูน้องมิดเนาะ แต่ว่าอัน สุเพิ่นหยอกกันใส่น้องเน็ต บ่าวปง แต่ว่า เพิ่นหลักอายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่นหลักอาย ก็เลยบ่กล้าสิถ่ายซ้ำเพิ่นก็อายแฮง เพิ่นมาซอย ลือข้างหมักแตง แล้วเบิด สองข้างเลย มันก็สิมาแป้งแป้งแป้งบาดนี้ก็แป้งอัน ลงให้มันเพียงแล้วก็สิตากมันได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาก็ดิ ลงมาพอดีปั๊บมาเห็นแบะอยู่พี่น้องโอ้ยใครแต่บ่กินบักพริกเขาเบิด โพดโพว่าแบะ หญ้ากำลังขึ้นงาม บ่ไปอีกได้ผู้เผาอีแบะกะ สิไหลถึงเจะคล้าของเฮือนและคะแนนนี่นะ ไหลส่งฮอดเฮือนเจะคล้าของแบะผู้แล้วแนวนี่นะ งัวกับเวียนอยู่อย่าเขามากิน แต่ว่าแม่ตาบ่ได้ปล่อยเขามาดอกงาน น้องเมดเพิ่นตัดบทให้งัวเถิก หญ้าหวาน <coughs> เวียนอยู่ เวียนจะเข้ามา หาทางจะเข้าเฮาก็สิไปไล่แบะพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ แบะมาหอดแหละ สิไล่แบะไปส่งเจ้าของเขาก่อน เพราะว่าแบะเนี่ยมันผิดกฎได้พี่น้องปล่อยบ่ได้ คันถ้าไผอยากเลี้ยงแบะก็ต้องเลี้ยง เลี้ยงแล้วนำก้นมันบ่แม่นสิอัน เลี้ยงแล้วปล่อยค่าเสือกไปหากินเครื่องปลูกหมู่นี่ บ่ได้เด้ บ่ไหว เฮาบ่ได้ปลูกกัน เครื่องปลูกไว้ให้เลี้ยงแบะไว้เกลือแบะ คันงัวน่ะเข้าบ่ได้ดอกหัวแม่ตานี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแบะนี่มันบ่ย้านคือเว้าแน่ เฮาบ่มีกันสอดคันเฮามีกันสอดต่อใส่น้ำมักจับเนี่ยโอ้ย เพิ่นก็อาจสิเข้าบ่ได้ดอก เบิ่งไหนพี่น้อง แบะก็บ่หนีพุ่นน่ะ นอนถ่ายอีกปุ้ยนอนถ่ายสิมาสวนแม่ตา ว่าสิจัดการเพิ่นอยู่ดอกเขาสิไล่ไปหอดเฮือนเจ้าของเพิ่นอยู่ดอก โอ้ โพดอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ตาสิไปไล่แบะก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยเด้อพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน